สวัสดีครับ นี่คือ insight News บลิงเฮลัน YG ประกาศ BLACKPINK ต่อสัญญาวงทุกคน เตรียมปล่อยเพลงใหม่ จัดคอนเสิร์ตทั่วโลก ทำติดเทรนด์อันดับหนึ่งบน Twitter เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก YG Entertainment ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า หลังจากการหารืออย่างรอบคอบกับศิลปินระดับโลกอย่าง BLACKPINK ที่ประกอบด้วย jisoo jennie rosé และลิซ่า เราได้ลงนามในสัญญาพิเศษสำหรับกิจกรรมของกลุ่ม โดยอิงจากความไว้วางใจอย่างลึกซึ้ง สาวสาว BLACKPINK วางแผนที่จะตอบแทนความรักของแฟนๆทั่วโลก ด้วยกิจกรรมที่สมกับสถานะระดับโลกของพวกเขาเช่น การเปิดตัวอัลบั้มใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากค่าย YG Entertainment และจากการจัด World Tour ครั้งใหญ่ ยางฮยอนซอก โปรดิวเซอร์ทั่วไปของ YG Entertainment กล่าวว่า ผมดีใจที่สานต่อความสัมพันธ์ของผมกับสมาชิกวง BLACKPINK ซึ่งสาวๆ BLACKPINK จะพยายามอย่างเต็มที่ต่อไป เพื่อเปล่งประกายสดใสในตลาดเพลงระดับโลกในฐานะ ศิลปินที่ไม่เพียงแต่เป็นตัวแทนของบริษัทของเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงศิลปิน Kpop อีกด้วย และเราจะให้การสนับสนุนและความเชื่อมั่นในกิจกรรมของพวกเธออย่างต่อเนื่องต่อไป งานนี้ทำเอา แฮชแท็ก BLACKPINK is here to stay and BLACKPINK in your area ติดเทรนด์อันดับหนึ่งทั่วโลก อย่างไรก็ตามสำหรับกิจกรรมเดี่ยวของสมาชิกแต่ละคน เจ้าหน้าที่ค่าย YG Entertainment กล่าวว่า ขณะนี้เรายังอยู่ในระหว่างการหารือเกี่ยวกับสัญญาเดี่ยวของแต่ละคนอยู่ นับตั้งแต่เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาวสาว BLACKPINK ได้สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปชั้นนำของโลก ทำให้เพลงทุกเพลงที่สี่สาวปล่อยออกมา ได้รับความนิยมเสมอ BLACKPINK ทิ้งร่องรอยอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ Kpop รวมถึงการกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ป Kpop วงแรก ที่มียอดขายเกิน สอง ล้าน ขึ้นสู่อันดับหนึ่งใน Billboard สองร้อย ของสหรัฐอเมริกา กลายเป็นศิลปินเอเชียวงแรกที่พาดหัวข่าวโคชาร่าและเฮปาร์ค และดำเนินการทัวร์รอบโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อิทธิพลของ BLACKPINK ในฐานะศิลปินชั้นนำระดับโลกนั้นแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นวงหรือศิลปินเดี่ยวก็ตาม อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ